You just wanna talk on the low. And your father said nine six four. So free, it's like so sweet and sunshine sometimes. All day, all night, so free, it's like so sweet and sunshine sometimes. All day, all night, so free, it's like so sweet and sunshine sometimes.
ถ้าถามว่าเราเป็นคนงกแค่ไหนนะคะ ก็ดูนะคะ คือคอนซีลเลอร์หมดแล้วหมดอีกแต่ว่าก็ยังไม่ยอมซื้อใหม่ ตัดแบ่งครึ่งแล้วควักออกมาใช้ ยังไม่เสร็จนะว่ายังไม่ได้เกลี่ยคอนซีลเลอร์เลย น้อยแต่มากหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวแต่งให้เสร็จก่อนแล้วกัน จริงๆวันเนี้ยกะว่าจะเป็น vlog ที่ไม่เห็นหน้า เดี๋ยวเมื่อกี้ใส่ฟิลเตอร์ปิดหน้าแล้วกันเนาะ เพราะว่า เขินเวลาถ้าถือกล้องแล้วก็ เออแบบอารมณ์แบบเดินถือกล้องเข้าโรงเรียนแล้วก็พูดอยู่คนเดียวอะไรเงี้ย มันก็เขินอะ นี่ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะทำเป็น vlog แบบ ที่คนเกาหลีเขาทำอะที่ให้เห็นแค่ชีวิตประจำวันเฉยๆว่า เออวันหนึ่งเขาทำอะไรบ้างอะไรเงี้ย จริงๆอะอยากทำมาตั้งแต่ อยากทำมาตั้งแต่อยู่ตั้งแต่นี่ละตั้งแต่เข้ามาประมาณปีหนึ่งละ เพราะว่าแบบ เราเข้ามหาลัยแล้วไง เราแบบ วางแผนนู่นนี่เป็นตัวเองอะไรเงี้ย แต่ว่า แค่เรียนยังเอาตัวไม่รอดเลย ก็เลยคิดว่า บูเต้นะคะ ไม่มีตังค์ซื้อแพงค่ะ <laughs> คือ แต่ว่าก็ดีนะ อันนี้มันคุมมันมากเลยอะ เพราะว่าเราค่อนข้างเป็นคนหน้ามัน กดไอ้ตรงที่รอยสิวเยอะๆไว้ เอาพูดเลยนะ อ๋อ กะจะทำตั้งแต่ปีหนึ่งแล้ว แต่ว่า ติดอยู่ตรงที่ขี้เกียจนะคะ แล้วเราก็ไม่ใช่คนเรียนดี เราก็เลยคิดว่าถ้าเอาเวลาไปทำ vlog เอาเวลาไปตั้งใจเรียนก่อนนะคะ ให้เกรดมันดีๆก่อนนะ ก่อนที่จะมาทำวงทำ vlog เจียมตัวซะหน่อยอะไรเงี้ย แล้วพอมาอยู่ปีห้า ก็งานก็เยอะมากอยู่ แล้วก็ยังไม่เจียมตัวเหมือนเดิมว่า ก็ต้องตั้งใจสอนด้วย เพราะว่าปีห้านั้นฝึกสอนแล้ว ต้องสอนเด็กๆแล้ว สอนอนาคตของชาติแล้ว ทาด้วยลิปอันนี้ต่อ ที่ลงไปอันแรกนะเป็นตินนะ ติดทุกอย่างยกเว้นปาก เดี๋ยวมันก็หลุดที่ปากอะ แต่ที่ทาแก้มอะไม่หลุดเลย ใช้อันนี้ทาให้สีมันอ่อนลง คือที่ในกล้องอะไม่เห็นว่ามันแดงแค่ไหนเว้ย แต่นี้เห็น แจ่มจนจะร้องไห้อะ แต่ก็คือไม่ได้ดูอ่อนลงอะไรเลย ช่างมันเสร็จแล้วก็ทำผมลุคก็จะประมาณนี้ แก้มแรงเหมือนตูดลิงเลยน้อง ทำผมกันจ้ะ มันก็ไม่มีอะไรมากก็แค่หนีบผมไม่ใช่ มันงมๆค่ะเป็นวล็อกที่เห็นหน้านิดนึงเนาะ จะพูดเฉพาะตอนอยู่คนเดียว อยู่กับคนอื่นจะไม่พูดเพราะว่าอายนะ เขิน ก็นี่แบบนี้ สีผม เดี๋ยวก่อนเจอนักเรียนตัวเป็นๆอ่ะ ต้องรีบไป จริงๆอ่ะ ควรรีบก่อนที่จะมาสอนอีก คืออันนี้เป็นสายสายไฟนะ สายที่หนีบผม ขอโทษด้วย ตอนนี้มันหกโมงห้าสิบ เดี๋ยวเจ็ดโมงเพื่อนจะมารับ เพราะว่า เอ่อ หัวหน้าหมวดขอมา ว่าขอให้นิสิตฝึกสอนเนี่ย มาถึงโรงเรียนประมาณ เจ็ดโมงครึ่ง เอาลง เอาลงทีละช่อนะ ต้องค่อยๆหนีบ มาเร่งตอนเขียนคิ้วยังไม่โกรธเท่ามาเร่งตอนหนีบผมนะคะ จำไว้ เพราะว่าเราเป็นคนผมยักโศก เวลาจะออกนอกไปข้างนอกอะ ก็อยากจะหนีบให้มันอยู่ทรงนิดนึง แต่ถ้าโดนเหงื่อมันก็ไปเหมือนเดิมแหละ เพราะว่าพื้นฐานเราไม่ใช่คนผมตรง แต่ก็ตัดออกหมดนะ ที่พูดมาตอนนี้ เพราะว่าตกลงไว้แล้วว่าจะเป็น vlog ไม่เห็นหน้านะคะ แล้วนี่ใส่ไฟมันเป็นอะไรนักเนี่ยฮะ มันจะต้องเออเสนอหน้า คิดนะ คิดค่าออกคลิปนะจ๊ะ ผีในห้องบอกนอกจากมึงจะคุยกับตัวเองได้แหละ มึงยังคุยกับสายไฟได้ด้วยนะ ผีในห้องก็คืองงไปหมด ทุกวันนี้สงสารผีในห้องตัวเองมากเลย นอกจากจะต้องมาอยู่กับฉันผู้ไม่มีสติแล้ว ยังต้องมาฟังฉันพูดกับ พูดกับกล้องนะ มันเป็นยังไงล่ะฮีข้างหลังมันมองไม่เห็นใช่ไหม มันก็ต้องหนีบย้ำๆหน่อย จำไว้นะคะ สีผมแบบนี้อย่าทำตามนะคะ ผิดระเบียบค่ะ โดนดุจนไม่รู้จะดุยังไง แต่ก็ยังดื้ออยู่นะคะ แต่โชคดีที่ทำแค่นี้ แล้วก็ยังไม่ ยังไม่ ผอ.ยังไม่เห็นนะ ถ้าผอ.เห็นก็ ก็โดนเฉ่งพอสมควร เดี๋ยวไปแตะ เดี๋ยวไปทำผมต่อก่อน อาจจะเจอกันทีเดียว อาจจะเจอ โอ้ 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 ผมเข้าตา อาจจะเจอกันที่โรงเรียนเลย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ร้อย นี่มหกทับสี่ครูจะเขียนชื่อ ไว้นี่หกทับ เอ้ยไม่ใช่หกสี่ทับหกสี่ทับเจ็ด สี่ทับแปด แต่ถ้ามสี่ถาม วันนี้เราไม่มีเรียนกันนะคะครู ก็เลยตอบ สุนิสาอยู่รักษา
โอเค
แล้วก็มหกทับหกอาภัสรา เลข
พอเวพอเขาบอกว่าอ้าววันนี้มหกห้องหกอีกแล้วโอ้โหอีกแล้วครับ
อีกแล้วเหรออ๋อ
ตอนนี้เขาอยู่มอะไรกันหมดเนี่ย
น่าจะมหกมไม่มน่าจะมห้าไม่มห้าก็มหก
มห้า เขาเป็นมเขาเป็นมหกเขาเป็นมหก
ตอนนี้เขาอยู่มหก
มหก
เพราะมห้าเป็นครูเพน
หก
เป็นเรื่องอะไร
อันนี้
ห้องหกกับห้องสี่
ของสี่ทับสี่สี่ทับห้าก็สอนสไลด์แบบสี่ทับหกอาทิตย์ที่แล้วค่ะ ที่จะ เอ่อที่จะจะทวนคำศัพท์ใหม่ให้อีกรอบนึงเพราะว่าหนูยังไม่ได้บอกความหมายเขา
อืมอืม ทวนต้องทวนใช่
ใช่ค่ะ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะสอนสอน position ว่าในประโยค adjective อยู่ตรงไหนแบบวันนั้น
อ๋อ ที่ว่าเคยสอนคาบที่แล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
adjective ตำแหน่งของ adjective
ใช่ ใช่ วันนี้น่าจะสอนแค่นี้ให้ทันสี่ทับหกเพราะว่า
อ่ะสอนให้พยายามสอนให้เท่ากันให้
เพราะว่าใช่ ใช่ค่ะ ถ้าเวลาเหลือก็จะสอนให้ทันไปเลยแบบทุกห้องพร้อมกัน โอ้
ตั้งค่า
เข้าอะไรอะ ใช้อันไหนเข้า ไลน์เหรอ
ใช้มีค่ะ มาฟังพอจะรู้ไหมว่า
Snap Camera ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่มันลิงก์กับไอเนี้ยไม่ได้อะตอนแรกมันได้นะทีนี้พี่ไปกดตั้งค่าอะไรไม่รู้อะแล้วก็
มาแล้วค่ะ
พร้อมเพย์ครับ
ค่ะ เรียบร้อย
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ
นี่พี่ก็เลยนึกในใจว่าเอ้ย
กินเป็นเปล่า
อันนี้คืออะไร
เดี๋ยวไปส่งซ่อม
ใส่ไส้อ่ะ รู้เคยกินไหม
กินกินกินได้ หนูเคย
อืมอืม
ไม่งั้นเดี๋ยวพี่กินเครื่องสมาร์ทไปก่อน
กิน
ร้านที่ภูเก็ตไปเนี่ยเป็นก๋วยเตี๋ยวในตำนานร้านอร่อย้
โอ
นานมาก
ต้มยำในตำนานเลย
อร่อยอยู่นะ แล้วก็
ก็เป็นลูกศิษย์พาลูกศิษย์มาด้วย
ต้องไปเร็วนิดนึงไม่งั้นคน
ร้านหนึ่งร้านสอง
ครั้งแรกเลย ครั้งแรกเลยพี่กินร้านร้านที่เจอก่อน
อืม
แล้วพอตอนหลังเอ่อเด็กห้องพี่ยะอยู่ร้านถัดไป
อยู่นี่คือภาคภูมิหรือว่าธนายุทธ อ้าว หรือเราพูดไม่เพราะอะไรอย่างเงี้ย แล้วบังเอิญบังเอิญครูผ่านเดินผ่านพอดีแล้วเขาหันหน้ามาหาเพื่อนเขาพอดี ครู
อืม เพลงใคร
และเขาชื่ออะไร
เพลงใครจ๊ะ
จุ๋มชื่อดวงกำเอ้ยชื่อ
สนุกเชียวนะ ไปไหนแล้วหึ
ดวงกำเอ้ยชื่ออะไรวะ
ดวงกมลนิน
น่าจะใช่
จิตใจอยู่ในเสียงเพลงตลอดเวลา
แต่มันใช้ชื่อไลน์
ครูขาบ๊ายบายค่ะ
บายบายค่ะ
เป็นหนึ่ง
อุ้ย
โอ้ยครูขาไก่ร้องแป๊บนึงนะคะ
ครูขา
<laughs> ค่ะ
เสร็จแล้ว
อะไรลูก
หนูเสร็จแล้วค่ะแต่หนูยังไม่ไป
เอ้า ไปก่อนเร็วๆ เดี๋ยวมีเรียนคาบต่อไปแล้วค่ะ ค่ะ อีกห้าคน บายบายครูก่อน บายบาย <laughs> บายบาย เหลืออีกสี่คน อือฮึ
เป๊ะใส่ละ เทียบกับ เทียบ
เฮ้ยเจ้าเจ้า
ถามนี้อร่อยกว่านะนะพี่เคยกิน ไม่ต้องไปเปลืองตังค์ซื้อทุเรียนเนี่ย
เอาแล้ว